สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่จะมาถอนเอาผักไอเนี้ย ไปคั้นส้มผัก แล้วก็ต้นหอมนะคะ นี่ ฟันสิงโต โอ้ย เก็บไปแกงใส่ไข่มดแดงนี่ ได้นิดนึงก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วันหลัง ดูซูกินีนี่ ไอ้นั่นมันมากเลยเพื่อนๆ เอ้ย นี่ดู มันเน่าไปครึ่งหนึ่ง แต่มามันก็ทนมากๆ เลย ออกลูกมาก็เน่า ออกลูกมาก็เน่านี่ เอ้ย อะไรของมันก็ไม่รู้ ดูดิ ลูกเยอะเยอะ ต้นอื่นตายหมดแล้ว ต้นนี้ก็ตาย เสียดาย เสียดาย เมล็ดให้ FC ไปหมดเลย <laughs> จะปลูกอีกก็ไม่มีเมล็ดเพื่อนๆ นี่ไง สู้ชีวิตมากเลย นี่ต้นหอม เดี๋ยวจะถอนเอา นี่แรดิชออกดอกแล้ว นี่ อันนี้หอมมาจากเมืองนอกนะคะเพื่อนๆ ที่ว่ายายถอนแล้วหงายท้องน่ะ เออ เดี๋ยวลองถอนดู โอ้ แน่นแท้ นี่ นะ ก็โตเหมือนกันนะเนี่ย ที่อยู่เมืองนอกอันใหญ่ๆ นะเพื่อนๆ แต่อยู่นี่มันไม่ค่อยแข็ง อยู่เมืองนอกมันแข็ง เอาหอมนี้ไปด้วย มันจะเน่าแล้วนี่ ไปคั้นใส่ส้มผัก พูดแล้วก็อร่อยนะเพื่อนๆ นี่ พอ เดี๋ยวไปเอาผักโน่น คั้นแค่พอกินเนี่ย ใบแรดิชก็กินได้นะคะ นี่ อยากจะถอนเอาต้นใหญ่ๆ นี่กำลังอ่อนๆ วันนั้นไม่กินไม่ทันเลยที่บ้านยายวันนั้น ไม่ต้องไปแยกปลูกหรอก เพาะไอ้หว่านๆ อย่างนี้แหละ ปลูกไว้กินเองเนาะ หว่านๆ หว่านๆ แล้วก็ถอนไปคั้นแค่พอกิน วันสองวันคั้นที วันสองวันคั้นที แยกปลูกมันเยอะเกิน ต้องปลูกขายแบบนั้น ทุกปียายก็ทำขายนั่นแหละ <laughs> คั้นส้มผักขาย เหลือเราก็ขายเพื่อนๆ ปีนี้มีคนถามหาอยู่ ยายไม่ได้ทำ ไม่คั้นส้มผักขายหรอกไง ยายพรเขาบอกว่าเขาไม่เคยกิน เขากินแต่ไอ้กระเทียม ส้มกระเทียม ต้นกระเทียม เอ้ย ต้นหอม วันนั้นยายเอามาให้ อร่อย ติดใจ เนี่ย เพาะไว้เนี่ย เพื่อที่จะให้ยายคั้นส้มผักให้กิน ถอนเอาแต่อันใหญ่ๆ แอบถอนผักยายพร ไม่ถอนออกมันก็ไม่ใหญ่เนาะ แฟนยายก็ชอบกินนะ อันเนี้ย ปลอดสารพิษ อันนี้มันอยู่ดับ อันนี้มันอยู่ขอบขอบ พอ ไปเอาต้นหอมหน่อย เอาแค่พอกิน เอาแค่พอกิน แต่นั้นคั้นไปกันเหลือนิดเดียวเอง ได้คนละถ้วย อยากจะเอาต้นหอมหน่อย แยกออกเพื่อนๆ แยกเอา อันนี้แยก มันจะได้โตๆ มันจะได้โตๆ เพื่อน เสร็จแล้ว นี่ ไปล้าง ผักเสี้ยนมันขึ้นเองดู มะม่วงชุดนี้ โอ้ย ไม่ได้รดน้ำเลย มันจะติดป่ะเนี่ย เต็มเลย โอ้ย ร้อนเพื่อนๆ โอ้ย น้ำก็ไม่มี ไม่ต้องล้างหรอก ลอกก่อน มีอยู่ น้ำเนี่ย ใต้เนี่ย นี่ ตรงนี้ น้ำฝนทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ น้ำฝน ยายใช้น้ำฝน ใช้อาบ ใช้ซักผ้าซักอะไร ยายใช้น้ำฝนหมด แต่น้ำประปายายใช้รดผัก ใช้รดผัก ใช้ลงสระเนาะ เดี๋ยว อันนี้ออกก่อน เดี๋ยวค่อยไปล้างใหม่นะ มาทำก่อนเด้อ ล้างไว้ก่อน แล้วค่อยคั้น ให้มันเหี่ยวๆ ก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเย็นหุงข้าว เอาน้ำข้าวใส่ อันนี้น้ำฝนนะคะ นี่ล้างไปได้นิดเดียวเอง ยายจะรอคั้นตอนเย็นเพื่อนๆ เพราะว่ายายจะหุงข้าวตอนเย็นเนาะ เอาไว้ให้มันเหี่ยวๆ ก่อน ไป เดี๋ยวไปทำกับข้าวเที่ยงให้พี่หมื่นก่อน มา เอาไว้ให้เขียวก็ไม่เขียว <laughs> เอาไว้ให้เหี่ยว ให้เขียว เหี่ยวนิดนึง เอาให้เมือกเมือกมันออก ให้ฉุนๆ มันออก นี่นะคะ คั้นส้มผัก โอ้ย หอม ตำน้ำพริก โอ้ย อีก 2 วัน ข้าวหมดหม้อ โอ้ย รวมกัน ยายพรกินขาดปะเนี่ย หอมเพื่อนๆ คั้นก่อนเด้อ <laughs> ได้นิดเดียวเองเพื่อน คั้นแค่นี้ แค่นี้ก็พอแล้วนะ อ้าย แสบตา ฉุน ใส่น้ำตาลไปนิดนึง คั้นเอาเมือกมันหมดก่อน ออกให้หมดนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เกลือ เกลือชิมดูนะคะ ไม่ต้องให้มันเค็มมาก ให้พอประมาณ อันนี้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำที่เราล้างข้าวสารนะนะ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากัน แล้วก็ชิมดู ความเค็มมันได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็เติมเอา ต้นหอมเยอะเลย ชิม ขาดนิดนึง นี่ได้ละ แค่นี้ก็ 2 วันก็ได้กินแล้ว หรือว่าพรุ่งนี้ถ้าอากาศร้อนๆ พรุ่งนี้ก็เริ่มเปรี้ยวแล้วแหละ นี่ปิดไว้ แค่นี้แหละ โอ้โห เราตำน้ำพริกรอเลยนะคะ